สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเก่งตามสบายครับ แล้ววันนี้จะมารีวิวพระของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ชื่อรุ่นว่ากฐินหกหกมงคลจักรวาลครับ อ่า รุ่นนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อวันที่ แปด ตุลาปี สองห้าหกหก ครับ อืม เป็นรุ่นที่วัดจัดสร้างเองเลยนะครับ ส่วนที่เอามาให้ชมนี้จะมีสองเนื้อนะครับ เนื้อแรกก็จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับ จัดสร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นี่ครับ นี่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ส่วนอีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อเบญจโลหะตะกรุดสาลิกาทองคำนะครับ นี่ เนื้อเบญจโลหะตะกรุดสาลิกานี่ครับ ตะกรุดอยู่ตรงนี้ครับ สร้างจำนวนสร้างทั้งสิ้น หนึ่งพัน องค์ครับ นี่หายากครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่ค่อยพบเห็นใน ในกลุ่มเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีใครนำมาประมูลเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่สร้างค่อนข้างน้อย แล้วเป็นรุ่นที่วัดจัดสร้างครับ เป็นรุ่นที่จัดสร้างประจำปีของวัดครับ นี่เดี๋ยวเราลองมาส่องดูเนื้อเหรียญกันนะครับ โอ้ นี่ครับ ชุบ ตีกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึง อ่า เห็นแล้วครับ เลข หนึ่งสามเจ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับ นี่ ตรงนี้เป็นองค์ทองคำแท้ครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผิว ผิวเงินแบบ อ่า ใสมากครับ มีแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญในโลกนี้นะครับ รุ่นนี้ อันนี้ผมเลี่ยมกันน้ำมานะครับ ยังไงครับ ชัดหรือยังอ่ะ ชัดละ นี่ คมกริบ มีรอยแมวข่วน ด้านล่างเลย ที่ระลึกมหากฐิน วัดพระธาตุหมื่นหินครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูอีก อีกองค์หนึ่งนะครับ เบญจโลหะตะกรุดสาลิกาทองคำ นี่ เนื้อเบญจโลหะนี้จะค่อนข้างแข็งนะครับ เวลาปั๊มออกมานี่ ส่วนใหญ่จะมีรอยแตกกัน นี่ อันนี้เลข เจ็ดศูนย์ ครับ ลองดูหน้าองค์หลวงพ่อเหมือนจริงมากครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ ดูแผ่นตะกรุดครับ นี่สวยมากครับผม จัดสร้างน้อยครับ รุ่นนี้มี ห้าร้อยเก้าสิบเก้า รุ่นนี้มีแค่ หนึ่งพัน ที่มีในตลาด ซึ่งจะพบเห็นน้อยมากครับ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และให้กำลังใจเพจเก่งตามสบายด้วยนะครับ แล้ววันหลังจะมีรุ่นอื่นๆมา ของหลวงปู่ศิลามาให้ท่านได้ชมกันอีกนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อสุริยันด้วย ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ